ครับสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา สุ่มวงล้ออันนี้นะฮะนี่ กดปุ๊บแล้วมันก็ หมุนนะฮะโอเคอันนี้อันนี้ยังไม่เริ่มนะอันนี้ยังไม่เริ่ม อันนี้ไม่ต้องดีใจก่อนนะว่าใคร ใครได้นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเริ่มเริ่มทีหลังนะ เดี๋ยวรอก่อน อ่ะ <coughs> ใจเย็นๆนะเมื่อกี้ผมแค่กดเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ โอเคอันนี้ผมก็กรอกครบเสร็จแล้วประมาณสิบห้าคน สิบห้าคนนี่ก็ ก็ก็เยอะนะเพราะว่ามันได้แค่ห้าคนเท่านั้น โอเคแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
เอาแน่เอานั่นกระมัง
โอเค เดี๋ยวจะเริ่ม เลยแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวคนแรก เป็น ไอ ดี ที่มีซูซุย ซึ่งหลาดพร้อมแน่นอนหลาดพร้อมแบบ พร้อม พี วี พี แล้วก็แต่ที่จริงพี่จำรหัส ไม่ค่อยได้เพราะว่าคือพี่จำรหัสได้แหละแต่ว่าบางรหัสนั้นพี่อาจจะแบบจำเวลไม่ได้ไม่รู้ว่าเวลตันหรือเปล่าหรือเวลเท่าไหร่พี่จำไม่ค่อยได้ แต่น่าจะตันแหละเอ้ยแต่แต่แต่จริงๆนะทุกรหัสนะ มันน่าจะอยู่เวลประมาณ สองพันสองร้อย ไม่ก็ สองพันสามร้อย ประมาณนั้นแหละอยู่แถวๆนั้น ซึ่งขาดอยู่อีกหนึ่งร้อย สองร้อยเวลนี่แหละ ซึ่งใครไม่ได้พี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ใครไม่ได้ขอขอโทษนะอย่าโกรธนะ โอเคมาเริ่มคนแรก คนแรกก็ได้ละ ชื่อว่าดีดีซึ่งก็คนนี้ก็ติดตามพี่มานานละโอเคยินดีด้วยนะ รหัส ซูซุย ยินดีด้วย โอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่จะทักไปเลยหรือไม่ก็น้องก็แอดเฟซพี่มาเดี๋ยวพี่จะทิ้งเฟซพี่ไว้ตอนท้ายคลิป โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะเอาลบออกก่อน เดี๋ยวพี่จะลบออก ซึ่งดีๆดีใจด้วยนะได้รหัสพร้อม พี พี เลยอะ ใครใครไม่ได้อย่าโกรธนะใครไม่ได้อย่าโกรธนะ อย่าเลิกติดตามนะเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้ก็ มีมีแทบจะทุกวันนะบางบางวันก็อาจจะไม่มีเพราะว่าพี่ พี่ทักกับทีมงานพี่อะ อาจจะฟังไม่ทันประมาณนั้นโอเค ต่อไปคนที่สองเลยแล้วกันละจะจะได้ไม่ช้า ซึ่งทีมงานรอบนี้ไม่สามารถเล่นได้นะ ใครอีก เอ้ย แสงเราท้าใจว่ะ ยินดีด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรหัสที่ เอ่อ มีดาบ ดาบไม่นะอะไรสักอย่างเนี่ย เออ ประมาณนั้น ดาบ ฮาวินดิสมั้ง นั่นแหละ รู้สึก แล้วแต่ แต่ แต่คนที่ชื่อดีๆเนี่ย ดีๆสามตัว คือได้รหัสแน่นอน ที่เป็นรหัสซูซุย ได้แน่นอน รหัสนั้น โอเค เดี๋ยวลบเลยแล้วกันนะ <coughs> ต่อไป ไป คนที่สาม คนที่สามใครเอ่ย ไอ้ไออีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนมันก็ได้นะ โอเค ไออีกแล้ว โอเค รอบนี้ก็เป็นไอไอนะ ใครไม่ได้อย่าโกรธนะ โอเค ไป อีกสองคนเท่านั้น <laughs> ทำไมพี่รู้สึกผิดเลยวะ เหมือนแบบ เอ่อ คือพวกน้องเขาก็อยากได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวรอบหน้าคือพี่จะแจกอีกนะ พี่จะแจกเรื่อยๆ แป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ถึงไหนละ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ไปทำธุระมา โอเค งั้นก็ไปคนที่สี่เลยแล้วกันนะ เมื่อกี้พี่ไปทำธุระมา โอเค งั้นก็ไป คนที่สี่นะ ไม่ได้อย่าโกรธนะ ขอนะ และอย่าบ่นด้วย อีหมวย อีทู นะฮะ ได้ไป ยินดีด้วยนะครับ โอเค ต่อไป คนสุดท้าย คนสุดท้ายนี่ก็ ไอ ดี ก็ใช้ได้นะ คนแรกกับคนสุดท้ายเนี่ย ไอ ดี ก็ใช้ได้อยู่ โอเค ไม่ได้อย่าโกรธ โอเคไหม ไม่ได้อย่าโกรธ เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้มีตลอดแน่นอน ถ้าเดือนไหนไม่แจกหรือ เอ่อ พี่ไม่แจกประมาณสามเดือนติด แปลว่าพี่กำลังฟาร์มอยู่ ไม่ก็ เอ่อ พี่ก็ให้ทีมงานพี่กำลังฟาร์มอยู่ โอเคไหม อาจจะ อาจ พี่อาจจะไม่มีเวลามาฟาร์มก็ได้ แล้วแต่ โอเค กด คนสุดท้ายนะ ปึ๊บ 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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย น้องคนนี้สวย ตอนที่พี่สุ่มหมุน เอ่อ รอบแรกนะ คือเอาง่ายๆ ตอนนั้นพี่สุ่มหมุน แล้วพอสุ่มหมุนปุ๊บ มันได้ชื่อน้องคนเนี้ย สี่รอบติดเลย <laughs> สี่รอบติด คือ ผมตอนแรกพี่คิดว่า เอ้ย วงล้อมันบั๊กหรือเปล่าวะ พี่ก็เลยแก้ไปแก้มา อ๋อ อ๋อ มัน มันในนั้น มันก็ไม่ได้บั๊กนั่นแหละ แค่ แค่มันแบบ มันหมุนเจอชื่อน้องคนเนี้ย สี่ครั้งติด ซึ่งพี่ก็อยากให้น้องดูนะ แต่ว่าพี่ไม่รู้ทำยังไงแล้วให้มันหายไปซะละ โอเค ก็ยินดีด้วย สำหรับ ห้า คนนี้ เดี๋ยวพี่จะแคปรูปไว้เลยแล้วกันนะ โอเค ห้าคนนี้ทักเฟซพี่มาเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเข้าเฟซพี่เลยแล้วกันนะ อันนี้คือเฟซพี่นะ นี่เฟซพี่จะนะ อันนี้คือหน้าพี่นะ นี่นี่ <laughs> คือมันเป็นมีมพี่แหละ ก็ มาได้ แอด แอดมาเลย คนที่ได้ห้าคน คนที่ไม่ได้อะไม่ต้องโกรธ และบางคนก็บอกว่า เฮ้ยพี่ โอ้โห ผมไม่ได้ ผมติดตามพี่มานานแล้ว โอ้ แต่คนเนี้ยติดตามพี่แป๊บเดียวถึงเขาถึงได้เลย ก็รอต่อไปน้อง เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้มันแจกเรื่อยๆ พี่แจกอยู่เรื่อยๆน้อง ช่องพี่คือแจกเรื่อยๆ กูมีตังค์ ถ้ากูมีตังค์กูก็แจก ถ้ากูไม่มีกูก็ไม่แจกแค่นั้น ซึ่งบางคนก็เขาก็บอกว่า โอ้ยเยี่ยม ช่องนี้แม่ง โอ้โห ผู้ติดตามใหม่มาแป๊บเดียวแม่งได้ ผู้ติดตามเก่านี่ แม่งติดตามมานานแล้วติดตามพี่ตั้งแต่ยี่สิบซับ ตอนนี้หนึ่งพันซับผมยังไม่ได้เลย แล้ว ผมเลิกติดตามแม่งดีกว่า ผมก็พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไง โอเค เพราะว่ามันก็ได้เองอ่ะ เออ มันขึ้นอยู่ที่โชคของน้อง มันขึ้นอยู่ที่โชคชะตาของน้องว่าน้องจะได้หรือเปล่า ซึ่งกิจกรรมนี้พี่จะแจกเรื่อยๆ ซึ่งอีกอย่างนึงนะ ผลพระกับโยรุในคิงพีทพี่ยังไม่ได้แจกเลย เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันนะว่าพี่จะแจกตอนไหนนะ ไอ้ผลพระสองคน เอ้ยผลพระสามดิ ผลพระสาม แล้วก็โยรุอีกห้าเล่ม โยรุในคิงพีทห้าเล่ม หรือจะเอา Blox Fruits ก็แล้วแต่ พี่ให้พวกเนื้อพวกน้องเลือกว่าระหว่างโยรุคิงพีทกับโยรุ Blox Fruits จะเอาไหนแล้วแต่ อืม ซึ่งเลือกได้ทั้งสองอัน เพราะราคามันเท่ากันหรือเปล่า เออ น่าจะเท่ากัน โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็สามารถ ถามพี่อะไรมาก็ได้นะ ถามมาแล้วแต่ว่า เออ เดี๋ยวพี่จะ เออ พี่ครับ รับรหัสยังไง เดี๋ยวอะไรยังไง ห้าคนนะ ห้าคนเท่านั้น ที่พี่สุ่มได้ โอเค งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ อย่าโกรธกันนะ